ขึ้นทำการแสดงนะครับ เมื่อสักครู่พิษณุโลก ตอนนี้ขยับขึ้นเหนือไปอีกนิด
เหนืออีกนิดนะคะ
เหนืออีกนิดนะครับ มาจากจังหวัดลำพูนครับ ขอเชิญทุกท่านพบกับวง SBDY 2024 จากโรงเรียนส่วนบุญโยปถัมภ์จังหวัดลำพูน ชุดใหญ่นะ
จัดหนักจัดเต็ม
จัดเต็มนะ เอาละ เดี๋ยวมาร่วมรุ้นร่วมเชียร์กันนะครับ
เราจะมีอะไรให้ทึ่งอีกไหมให้ว้าวอีกหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาร่วมลุ้นกันนะคะ
แต่ละวงก็ใส่ไม่ยั้งไม่มีกั๊กแล้วนะครับตอนนี้ เครื่องเป่าก็มา คีย์บอร์ดก็มี
ไม่แน่อาจจะเป็นติดแกมอีกหรือเปล่า มีสาวบางโพแล้วมียายแลมแล้วจะมีสาว นครชัยศรีหรือเปล่าคราวนี้ติดแกม
เดี๋ยว
<laughs> เป็นสาวเหมือนกัน
ไม่แน่ อาจจะมีสาวอุตรดิตถ์ก็ได้นะ
ติดแกมไงโยกเบาๆใช่ไหนๆก็มานี่แล้วไง
ติดแถม ไหนๆมาอุตรดิตถ์แล้วนะ จัดไปนะครับ
เดี๋ยวเรามาร่วมลุ้นกันนะคะกับวงที่ 10 ค่ะ SBY 2024 จากโรงเรียนส่วนบุญโยปถัมภ์จังหวัดลำพูน
ครับผม ให้เวลาน้องๆได้เซตอุปกรณ์สักครู่หนึ่งนะครับ จะมีเวลาให้น้องๆได้เตรียมอุปกรณ์สักเล็กน้อยก่อนที่เราจะเริ่มจับเวลานะครับ โอเคตอนนี้น้องๆ เข้าที่
Hello check check 1 2 Hello check check
เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราขอส่ง สัญญาณให้
Hello check check 1 2.
เริ่ม จับเวลาครับ
Hello check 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 check.
สวัสดีค่ะ พวกเราวง SPY 2024 จากโรงเรียนสวนบุญญประถมลำพูน และในวันนี้พวกเราจะมานำเสนอบทเพลงที่มีชื่อว่า เธอรักเขาตอนเรารักกัน และอีกหนึ่งบทเพลงที่มีชื่อว่า เจ้าสาวที่กลัวฝน ขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ หรือว่าเธอไม่รักเขาตอนที่เรารักกันที่เธอเลิกกับฉันจริงจริงแล้วเป็นเพราะอะไรผิดที่ฉันไม่ดีผิดที่ฉันใจร้ายหรือว่าเธอแค่รักคนใหม่ ตอนที่เรายังรักกัน นึกว่าที่เราเลิกกัน เป็นเพราะเราไม่เข้ากัน นึกว่าความรักได้เดินมาถึงทางตัน ฉันเข้าใจมันแบบนี้ แต่เพิ่งผ่านไปไม่นานที่เราจบกันทำไมมีใครคนนั้นแทนฉันอย่างง่ายได้ หรือว่าเธอไม่รักเขาตอนที่เรารักกัน ที่เธอเลิกกับฉันจริงจริงแล้วเป็นเพราะอะไรผิดที่ฉันไม่ดีผิดที่ฉันใจร้ายหรือว่าเธอแค่รักคนใหม่ ตอนที่เรายังรักกัน นึกว่าคนที่รักกัน พร้อมที่จะมีใครใหม่ ช่วงเวลานี้คงเป็นระยะทำใจ แต่เธอไม่ใช่อย่างนั้น เวลาผ่านไปไม่นานที่เราจบกันจะไม่มีใครคนนั้นแทนฉันอย่างง่ายได้ หรือว่าเธอไปรักเขาตอนที่เรารักกัน ที่เธอเลิกกับฉันจริงจริงแล้วเป็นเพราะอะไรผิดที่ฉันไม่ดี ผิดที่ฉันใจร้ายหรือว่าเธอแค่รักคนใหม่ ตอนที่เรายังรักกัน หรือว่าเธอไปรักเขาตอนที่เรารักกันที่เธอเลิกกับฉันจริงจริงแล้วเป็นเพราะอะไรผิดที่ฉันไม่ดีผิดที่ฉันใจร้ายหรือว่าเธอแค่รักคนใหม่ หรือว่าเธอไม่รักเขาตอนที่เรารักกันที่เธอเลิกกับฉันจริงจริงแล้วเป็นเพราะอะไรผิดที่ฉันไม่ดีผิดที่ฉันใจร้ายหรือว่าเธอแค่รักคนใหม่ ตอนที่เรายังรักกัน เหตุใดเพื่อความรักเธอเริ่มต้นชายทุกคนหลีกไกล เหตุใดเธอเคยคิดดูหรือไม่ ใครลองตอบตัวเองต่างของแล้วรักสักมากมายจะมีชายใดเป็นได้ดัง ฉันก็แค่เธอวางไว้ใครบ้างจะมีทางเป็นชายของเธอ เธอเห็นใคร ใครจึงต้องหลอกตัวเอง ใจเธอเองคิดกลัวทุกอย่างบางคนเธอแข็งใจแต่กลัว หรือเธอเป็นกลัวฝนที่เย็นช่ำกลัวฝนทำเธอเปียกปอนไป หากเธอคิดพบรักที่ชื่นช่ำอย่ามัวทำตัวเองมืดมน อย่ากลัวฝนเพราะฝนนั้นเย็นช่ำอย่ามัวทำตามความคิดเดิมลองคิดดู ลองหาทางสู้กับฝน พบรักที่ชื่นฉันอย่ามัวทำตัวเองมืดมน อย่ากลัวฝนเพราะฝนนั้นยังฉันอย่ามัวทำตามความคิดเดิมลองคิดดู ลองหาทางสู้กับฝนพบรักที่ชื่นฉันอย่ามัวทำตัวเองมืดมน อย่ากลัวฝนเพราะฝนนั้นยังฉันอย่ามัวทำตามความคิดเดิมลองคิดดู ลองหาทางสู้กับฝน พวกเราวง SBY 2024 ขอขอบคุณค่ะ
SBY 2024 โรงเรียนสวนบุญโญปถัมภ์จังหวัดลำพูน ไม่ธรรมดาอีกแล้ว หนุ่มเหนือ
บอกแล้วเวทีนี้ไม่มีคำว่าธรรมดา
ตอนนี้เราจะเป็น ไก่ย่าง
<laughs>
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาทุกวงเลยนะคะยิ่งดึกมาตรฐานยิ่งสูง
แน่นอนนะครับ
โอ้โห สุดยอด
ยิ่งช่วงท้ายๆเนี่ยกำลังจะแบบว่า ไม่มีใครได้ง่วงเหงาหาวนอนนะครับเราไม่ปล่อยให้ทุกท่านได้เคลิ้มเลยนะครับมีแบบใส่เต็มตลอด
ขอบคุณ เราต้องขอบคุณบัตร 50,000 นะคะ ควบคุมโดยเด็กหญิงดลใจขอเสียงหน่อยแล้ว
โอ้โห
กลมกลืนเหลือเกิน
เด็กหญิงโดนใจและผองเพื่อนนะครับ
และเพื่อนของเขา
ฝั่งนี้ห้ามเงียบนะครับ ทางโน้นเขาเริ่มกดดันเราแล้ว
พิษณุโลกอยู่ไหนเอ่ยพิษณุโลกขอเสียงหน่อยแล้ว
โอ้โหยังอยู่นะครับอาจจะกินเยอะไปนิดนึงนะครับช่วงนี้เคร
เมื่อกี้กินเยอะไปหน่อื่ย
องเริ่มเดินช้าลงนะครับโอเคครับกลับมาสู่ความสนุกสนานและความบันเทิงของพวกเราตอนนี้เดินทางมาถึง
นะ
วงที่